สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวจันทิมานารีรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ เอ่ออยู่โบสถ์เมล็ดพันธุ์ภูเก็ตซิตี้นะคะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันคำพยานชีวิตนะคะ ที่พระเจ้าดูแลสุขภาพและชีวิตของข้าพเจ้านะคะ ก็คือเริ่มต้นด้วยหนูทำงานอยู่ที่ สระว่ายน้ำอะค่ะ แล้วก็มีโบสถ์อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีพี่ปอนะคะ มาชวนไปรับเชื่อค่ะ ถามว่ารู้จักอยากรู้จักพระเจ้าไหม ตอนนั้นพี่ปอเห็นสภาพ มีความเครียด มีโรครุมเร้า มีแต่ความ ทุกข์ค่ะ ความเศร้า รู้สึกเหมือน ไม่มีอะไร ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอะค่ะ น่าจะเป็นเรื่องด้วยโรคด้วยนะคะ โรค โรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็โรคประจำตัวหลายโรคอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปหาหมอก็ เดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เหมือนกับเป็นเราเครียดนะคะ เครียดมากแล้วอยู่กับตัวเอง เก็บตัวเองอยู่แต่ในห้อง แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็แบบไม่ไม่สุงสิงกับใครค่ะ อยากอยู่คนเดียวแล้วแบบ กินแต่ ยาคลายเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จน เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ นอนไม่หลับ เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ขี้กังวลนะคะ แล้วก็ต้องไปหาหมอเพื่อขอยานอนหลับ แต่หนูก็ไปเกือบเกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ เพื่อที่ต้องการยานอนหลับ แล้วก็กินจนเกินขนาดถึงขั้นแบบว่าอาการเหมือนกับภาพหลอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จนแม่โทรหาพี่ปอ พี่ปอก็เลยมาที่บ้านนะคะ พี่ปอบอก จับมืออธิษฐานบอกว่าถ้าหนูเชื่อพระเจ้าจริงๆงั้นให้หนูทิ้งยานั้นไปเลย แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นนะคะ หนูก็ให้พี่ปอทิ้งยาไป แล้วก็หนูก็อธิษฐาน แล้วก็ทั้งตื่นนอนและก่อนนอนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทานยานอนหลับอีกเลยค่ะ ก็คือพึ่งพาในพระเจ้า เพราะว่าก่อนหน้านี้ อยู่ไปวันๆเลยค่ะ อยู่แค่รอความตาย บอกแม่แค่ว่าเนี่ยมีเงินก้อนนึงนะให้แม่ทำศพอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะดูแลแม่
พระองค์สถิตกับเรา เมื่ออธิษฐาน องค์พระบิดาจะทรง
ก็ ที่แผลใหญ่สุดก็คือเอ่อเป็นเนื้องอกที่ผนังหน้าท้องอะค่ะเป็นเนื้อร้ายนะคะ รู้สึกแบบ เจ็บปวดทรมานกับโรคด้วยนะคะมันต้องฉายแสงด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็พี่ปอค่ะก็พี่ปอบอกว่าให้อธิษฐานนะคะให้อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนที่จะไปพบแพทย์ใช่ไหมคะ ก็อธิษฐานขอสุขภาพที่แข็งแรงอะค่ะก็คือถ้าเกิดว่าตรงที่หนูผ่าใช่ไหมคะเป็นผนังหน้าท้องใช่ไหม มันใส่ผนังหน้าท้องเทียมอะค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าหนูป่วยเป็นมะเร็งมันจะลามมาที่ปอดหลังจากนั้นก็พี่น้องที่โบสถ์ก็ช่วยอธิษฐานเผื่อกันนะคะก็อธิษฐานกับพระเจ้าเรื่อยมานะคะขอให้มีสุขภาพที่ดีนะคะรอบแรกก็คือ หมอเอาชิ้นเนื้อไปตรวจใช่ไหมคะแล้วก็เป็นสรุปว่าเป็นเนื้อร้ายแล้วก็ต้องส่งชิ้นเนื้อเนี่ยค่ะไปที่มอค่ะก็คือต้องผ่าตัดรอบที่สองนะคะที่มอนะคะ ผ่าตัดก็คือใส่ผนังหน้าท้องเทียมเข้าไปอะค่ะแล้วก็ ต้องพักฟื้นแล้วก็ฉายแสงอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสองเดือนนะคะหมอบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งปอดได้อีกอะค่ะ ก็เลยต้องตรวจทุกหกเดือนค่ะพี่น้องก็เลยอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าค่ะจนถึงวันที่ไปตรวจล่าสุดนี้ค่ะเมื่อวันที่ห้า กุมภาค่ะหมอยืนยันค่ะว่าร่างกายปกติค่ะไม่มีเชื้อมะเร็งค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สิ่งที่ประทับใจนะคะในวันที่แบบได้ไปโบสถ์ ครั้งแรกอะค่ะ เอ่อประทับใจพี่น้องค่ะเขากอดกันเขา มันรู้สึกถึงความรักอะค่ะเติมเต็มความรักโดยที่แบบโลกภายนอกนี่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะก็คือลืมความเจ็บป่วยไปเลยอะค่ะอยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่พระเจ้าเอ่อเปลี่ยนชีวิตค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ ก่อนหน้านี้หนูไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้เลย หนูมีแต่ความรู้สึก อยู่ไปวันๆนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะทุกวันนี้คือหนูกลับใช้ชีวิต มีมีคุณค่ามากขึ้นค่ะดูแลแม่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแบบ คุ้มค่ามากกว่าเดิมอะค่ะ อยากหนุนใจพี่น้องนะคะให้มีความเชื่อ และอธิษฐาน ในพระเจ้าของเรานะคะพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะเอ่อพระเจ้าจะเสริมกำลังแล้วก็ เสริมความเชื่อมั่นให้กับเราค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
เมื่ออธิษฐาน องค์พระบิดาจะทรงช่วยเรา เมื่ออธิษฐาน พระองค์จะทรงรักษาเรา เมื่อเรารวมพลังทูลอธิษฐานวิงวอน เมื่อเรารวมพลังทูลอธิษฐานวิงวอน เราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์เทลงมา